เนี่ย อ๋อไม่ได้หรอก สวัสดีค่ะโอ้ยยังไม่มีใครอยู่ เดี๋ยววันนี้นะคะจะออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็จะออกไปทำคลิป แล้วนะคะ เห็นไหม ตรงต้นข้างหลังสกปรกเลอะเทอะมาก ห่างหายไปนาน คิดถึงจังเลย เดี๋ยวตอนนี้เพื่อนกำลังจะมารับนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีที่เข้ามานะคะ 5 คนแล้ว หายไปนานเลยมากๆค่ะ หายไปนานมากนะคะ เดี๋ยวขอใช้กล้องฟุ้งฟิ้งหน่อยได้ไหม ได้แล้ว ค่ะ เดี๋ยวไปค่ะ เดี๋ยวไปแน่นอนเลย ตอนนี้ก็ครบ2เข็ม เอ้ย เขาเรียกว่าอะไร ฉีดครบ2เข็มแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แสงมันค่อนข้างจะ คิดถึง ขอบคุณค่ะ